สวัสดีครับพบกับช่อง NVz Channel ครับวันนี้เราจะมารีวิวท่อรีดนะครับของปืนตัว M870 ลูกซองตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นปืนของเล่นนะครับ นี่กระสุนโฟมนะครับ ก็เคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วอยู่ในช่องนะครับยังไงลองไป ย้อนไปดูนะครับมันจะมีคลิปรีวิวของตัวนี้อยู่นะครับซึ่งสวยมากนะครับแต่คลิปนี้ผมจะมาแต่งนะครับด้วยตัวนี้ครับ มันเป็นชุดแต่งของเขาเลยนะครับมันมี สินค้าตัวนี้มาผมก็เลย ซื้อมาด้วยเลยตั้งแต่ทีแรกนะครับอันนี้มีโอกาสก็เดี๋ยวมาลองรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ในสายบีบีกันเขาจะเรียกว่าท่อรีดนะครับแต่อันนี้มันเป็นตัว ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น เนี่ยมันไม่ดูดเนาะมันไม่ใช่เหล็กนะครับอลูมิเนียมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ครับมันจะเป็นท่อนี่เนาะมันเป็นท่อในเนาะท่อในท่อรีด ดังนั้นเราซื้อนะครับเราต้องเลือกนะครับว่ามันเป็นตัวยาวหรือว่าเป็นตัวสั้นนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ โมเดล Remington M870 ตัวนี้มันเป็นท่อยาวนะครับผมก็เลยซื้อตัวยาวมานะครับ นี่ วัดระยะก็จะประมาณนี้นะครับเทียบระยะเนาะ เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะครับ แล้วในชุดนะครับเขาก็แถมลูกกระสุนมาให้ด้วยนะครับปลอกกระสุนดีกว่า นี่นะครับสังเกตว่าปลอกมันนะครับมันจะไม่เหมือนปลอกอันนี้นะครับปลอกอันเนี้ยเดิมที่ออกมาจากโรงงานอ่ะมันเป็นปลอกแบบนี้นะครับ นี่ไนล่อนสวยมากนะครับยี่ห้อนี้มันผมว่ามันโอเคที่สุดละนะครับถ้าไม่ได้ใส่ท่อรีดนะครับดังนั้นลูกมันจะกระจายเลยนะครับ อ่ะใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนี่ มันจะกระจายตั้งแต่ปากกระบอกเลยนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเรา ใช้ท่อแล้วมันจะยังไงเนาะ วิธีการใส่ตัวท่อในนะครับเพื่อที่ว่าเราจะแปลงตัว ปืนกระสุนโฟมแบบเนิร์ฟแบบนี้นะครับ ที่ได้ติดมากับโรงงานอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ป้อนกระสุนเข้าไปนะครับแล้วก็จะยิงออกมาเป็นกระสุนโฟมแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ท่อในของเขาอะครับก็จะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เนี่ย สามารถยิงผ่านออกมาได้นะครับ แต่ตอนเนี้ยเราซื้อตัวแปลงมานะครับก็คือมันเป็นตรงรุ่นเลยนะครับมันเป็นท่อในของตัวยี่ห้อนี้นะครับ Zhuangsen นะครับ M870 นะครับกระสุนโฟมเราจะเปลี่ยนมาเป็นกระสุนเจลแบบนี้นะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวเนี้ยประมาณ7มิลถึง 7.5 มิลนะครับ ก็